น้องไม่นานเงี้ย
พี่จะเร่งอะไรขนาดนั้นเนี่ยคิ้วหนูเบี้ยวไปข้างนึงแล้ว
พี่รอน้องมา2 ชั่วโมงแล้วน้องไม่เตรียมตัวให้พร้อมก่อนเรียกรถมารับอ่ะ แล้ว2 ชั่วโมงนี้พี่วิ่งได้อีกตั้งหลายงานทำไมน้องเป็นคนอย่างเงี้ย
พี
พอพี่บอกให้กดยกเลิกทำไมน้องไม่กดยกเลิกอ่ะ
่ ก็ หนูแต่งหน้าอยู่หนูเพิ่งแต่งตัวเสร็จเนี่ยพี่
พี่ไม่รู้ว่าน้องอุ้ย
หนูก็รีบสุดๆแล้วพี่จะอะไรพี่มาเร่งทำไม
พี่ไม่รู้นะพี่ไม่รู้ว่าน้อง
นี่หนูกำลังจะไปงาน
ก็เข้าใจว่าน้องจะไปงานแต่ทำไมน้องไม่เตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่กดเรียกรถ
พี่ดูดิรีดเสื้อผ้าหนูยังไม่เป๊ะเลยเนี่ย
แล้ว2 ชั่วโมงพี่หาเงินได้ตั้งเท่าไหร่
แล้วพี่รอหน่อยไม่ได้หรอหนูจ่ายค่าเสียเวลาให้ก็ได้พี่ไม่เข้าใจเหรอผู้หญิงแต่งหน้า
อ่ะถ้าพี่คิดค่าพี่คิดค่าเสียเวลาน้องเป็นเวลาน้องจะจ่ายพี่ไหวไหมล่ะเออ2 ชั่วโมงพี่หาได้ตั้งเท่าไหร่ แล้วพี่ต้องมารอน้องคนเดียว2 ชั่วโมง
รอนิดรอหน่อยไม่ได้เลยเหรอพี่
รอหน่อยมัน2 ชั่วโมงนะน้องถ้ารอหน่อยเออไอ้3 นาที5 นาที10 นาทีเงี้ยเออเคไม่ว่าแต่น้องให้พี่รอ2 ชั่วโมงน้องคิดว่าที่น้องทำถูกต้องเหรอ
ก็หนูแต่งหน้าอยู่พี
ก็เรื่องของน้องน้องจะแต่งหน้าแต่งตัวแต่น้องแต่งให้เสร็จก่อนน้องค่อยเรียกไรเดอร์ถ้าน้องแต่งคนแต่งตัวนานอ่ะ
่ ก็ปกติหนูเรียกแล้วมันนานอ่ะพี่มาเร็วเองอ่ะเอาความจริงอ่ะ
อ้าวพี่ทำงานตรงนี้พี่ก็ต้องถึงเร็วพี่เพราะพี่ไม่รู้ว่าลูกค้าคนไหนไม่ใช้เวลาอะไรแต่น้องอะ2 ชั่วโมงน้องเกินไปน้องเผื่อเวลา2
หนูก็รีบให้พี่สุดๆแล้ว
ชั่วโมงไปทำอะไรวะ
ก็แต่งหน้าแต่งตัวไงพี่
ทำไมน้องไม
หนู่แต่งตัวแต่งหน้านี่ยังไม่เสร็จเลย พี่รอไม่ได้พี่รีบไงเนี่ยจนแบบอุ๊ย
พี่ไม่น้
แล้วหนูต้องไปงานหนูต้องไปถ่ายรีวิวให้ลูกค้าแล้วมันไม่เป๊ะหนูก็เดือดร้อนเหมือนกันนะพี่
องอะช้า แล้วเรื่องของน้อง
หนูจ่ายค่าเสียเวลาให้ได้พี่2 ชั่วโมงของพี่อะกับ2 ชั่วโมงหนูมันต่างกันนะเอาความจริง
อ่ะพี่เอา2,000อ่ะพี่รอน้องมา2 ชั่วโมงน้องจ่ายไหวปะล่ะ
อย่างพี่เนี่ยนะ2,000พี่ไม่
เอ้าก็น้องบอกน้องจ่ายค่าเสียเวลาพี่ได้พี่งั้นพี่รอน้อง2 ชั่วโมง
200 ก็พอแล้วพี่
โอ้200พี่วิ่งงานอื่นพี่วิ่งงานเดียวก็ได้นะมั้ง
อ่ะสรุปจะไปหรือเปล่าคะพี่หนูจริงๆหนูก็ไม่ได้อยากจะไปกับพี่นะถ้าพี่พูดจาอย่างเงี้ยหนูเรียกคันอื่นก็ได้นะคันอื่นพร้อมจะมารับเยอะแยะ
เออ น้องควรก็พี่บอกให้น้องกดยกเลิกตั้งนานแล้วไง
จริงๆหนูจะให้ติปพี่ด้วยนะที่ค่าเสียเวลาแล้วพี่มาเร่งอย่างเงี้ย
200 นะโถ200พี่วิ่งงานอื่นดีกว่าเปล่า
อ้าวพี่ดูถูกเงินเหรอคะ
เออมันไม่ดูถูกมันเสียเวลาน้องคนทำมาหากินพี่ไม่รู้ว่าน้องไปถ่ายรีวิวให้ใครหรืออะไรอ่ะ
พี่คะพี่ไม่เคยมีเมียเหรอคะเมียพี่แต่งหน้าแต่งตัวกี่ชั่วโมง
โอ้เมียพี่ไม่เป็นเหมือนน้องแน่นอน
เมียพี่ไม่สวยเท่าหนูหรือเปล่าคะ
ผมไม่เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวกับสวยไม่สวยไม่เกี่ยวกับน้องเป็นคนที่ไม่เผื่อเวลาไม่เกรงใจคนอื่น
เอ้าหนูก็ต้องแต่งหน้าประเคนผิวแต่งตัวทุกอย่าง
ก็เรื่องของน้องมันเรื่องของน้องมันเรื่องของน้องเลย
2ชั่วโมงนี่น้อยไปด้วย และอย่างพี่มาเร็วเองด้วย
มันเรื่องของน้องเลย ไม่เกี่ยวเรื่องงานพี่มาเร็วพี่ก็ถูกต้องของพี่
เรียกยังไม่ถึง10 นาทีเลยอ่ะ
มันไม่ได้ผิดกฎบริษัทพี่นี่ เออแต่น้องอ่ะเรียกรถให้พี่มานั่งไม่รอ2 ชั่วโมงน้องต้องจ่ายค่าเสียเวลา
ถ้าพี่ไม่โวยวายป่านนี้ไปแล้วก็ไม่ต้องมาเสียเวลาเถียงกันอย่างนี้ด้วยหนูจะพูดให้
พี่ก็ต้องบอกน้องดิว่าสิ่งที่น้องทำมันไม่ถูกต้องพี่ให้น้องกดยกเลิกตั้งนานแล้วทำไมน้องไม่กดยกเลิก
อ่ะตอนนี้หนูกดยกเลิกให้อ่ะจบ
อ้าวพี่ยืนรอ2 ชั่วโมงน้องกดยกเลิกอย่างนี้เลยเหรอ
แค่นั้นแหละ เดี๋ยวเรียกคันใหม่หนูไม่ไปอะค่ะพี่โวยวายอย่างนี้หนูก็ไม่อยากไปเสียอารมณ์ด้วยแล้วอีกอย่าง
อ้าว
เดี๋ยวหนู
โอ้ยเหี้ย
เนี่ยไม่สวยแล้วเดี๋ยวจะไปงานไม่ได้อีก
โอ้ทุเรศว่ะน้องแม่งโคตรทุเรศอ่ะ ให้คนมายืนรอ2
พี่
ชั่วโมงให้กดยกเลิกแต่ครึ่งชั่วโมงแรกบอกรอแป๊บหนึ่งพี่ก็ยืนรออ๋อพอมาเข้าจริงมากดยกเลิก
ถ้าพี่พูดจาดีๆกับหนูหนูก็รีบไปแล้วแล้วหนูให้ติปพี่ด้วยหนูก็พูดแล้ว
ติ๊บอะไร200ที่น้องบอกเมื่อกี้นะโอ้โหไม่มันไม่คุ้มกับค่าเสียเวลาพี่หรอกพี่จะบอกให้
เอาแล้วหนูเรียกคันใหม่แค่นั้นแหละค่ะพี่
โอ้ไอ้เหี้ย
จบ แล้วพี่ไม่มีสิทธิ์มาด่าคนอื่นว่าเหี้ยด้วยค่ะ
ทำไมจะไม่มีสิทธิ์น้องน้องเกรงใจพี่บ้างเหอะ
หนูแจ้งแน่
เอาแจ้งเลย แจ้งเลยจะคิดว่าเป็นลูกค้าเป็นพระเจ้าไอ้เหี้ยมาหัดเกรงใจคนอื่นเขาบ้าง
ลูกค้าเป็นพระเจ้าอยู่แล้วค่ะพี่แต่ว่าพี่ทำสันดานต่ำก็ทำได้แค่อาชีพเนี้ยค่ะ
โอ้โหเหี้ยทุเรศ กูจะเอาคลิปไปลงประจานมึงไอ้เหี้ย